สวัสดีครับ Lovegame Store นะครับ เดี๋ยวจะมาสอนวิธีลบเกมนะครับ ที่ไม่ได้เล่นแล้วนะครับ ทิ้งไปนะครับ เพื่อให้มีพื้นที่ว่างเหลือในการลงเกมใหม่ๆนะครับ เพิ่มเติม ก่อนอื่นก็เปิดเครื่องเข้ามานะครับ เข้า Custom Firmware แล้วมันจะมาโผล่หน้านี้นะครับ เลื่อนไปนะครับ ที่เมนู Title Manager นะครับ เสร็จแล้วกด A เข้าไป จะเข้ามาหน้านี้นะครับ นะฮะ ดูที่จอล่างนะครับ จะมีเป็นรหัสพวกนี้ครับ CTRP อะไรพวกนี้ครับ อันนี้จะเป็นรหัสเกมนะครับ ที่เราลงไว้ แต่เราจะรู้ได้ยังไงว่ารหัสพวกนี้นะครับ เป็นเกมอะไรบ้างนะครับ ใช่เกมที่เราต้องการจะลบไหม ก็เดี๋ยวเราต้องเข้าไปดูในเว็บไซต์นะครับ จำรหัสพวกนี้ไว้นะครับ เดี๋ยวผมจะยกตัวอย่าง เดี๋ยวเรามาดูรหัสนะครับ อย่างที่ผมจะลบนะครับ ในตัวอย่างนี้คือผมจะลบเกม New Love Plus นะครับ พอไม่ได้เล่นแล้วนะครับ ก็มาดูกัน เราจะรู้ได้ไงว่าเกมรหัสอะไรคือ New Love Plus นะครับ เปิดไปที่คอมนะครับ แล้วก็เข้าไปที่เว็บไซต์นี้นะครับ tdsdb.com นะครับ เสร็จแล้วนะครับ พอเข้ามามันจะขึ้นหน้าจอประมาณนี้นะครับ ให้เราจำรหัสนะครับ ตัวท้ายเนี่ยครับ 4 ตัวท้าย ตัวอักษร 4 ตัวท้ายนะครับ ALPJ ครับ แล้วเราก็มา search ในช่องนี้ มันก็จะขึ้นมานะครับว่ารหัสเนี้ยคือเกมอะไรในคลิปนี้มันก็จะขึ้นเป็น New Love Plus นะครับ แสดงว่ารหัสนี้แหละ คือเกม New Love Plus ที่เราต้องการจะลบนะครับ เมื่อเรารู้แล้วนะครับว่าอันนี้คือ New Love Plus นะครับ ที่เราต้องการจะลบก็กด X ครับ เลื่อนลงมาที่รหัสเกมนี้ครับ แล้วกด X มันจะขึ้นว่าจะ delete ไฟล์นี้ทิ้งใช่ไหมครับ ก็กด A ไปครับ เสร็จแล้วรอครับ เรียบร้อยสำหรับการลบไฟล์เกมนะครับ เดี๋ยวเราออกไปดูกันว่าเกมมันหายไปหรือยังหายไปเรียบร้อยแล้วครับ ทีนี้เราก็จะเหลือพื้นที่เอาไว้ลงเกมได้